คุณมีอะไรให้ดู นี่นะ แม่มานั่งขัดหลังบ้านพักนึงแล้วนะ ด้วยแปรงอันเนี้ย ขัดอยู่พักใหญ่แล้วนะ ขัดอยู่นานมาก แต่เฮ้ย พอไปเอาฟองน้ำมิสวาวมาขัด มันขัดออกง่ายมาก ดูนะ ดูดิ เนี่ย ขัดให้ดูตรงร่องเลย ซึ่งแปรงขัดอ่ะมันขัดไม่ได้เว้ย เนี่ยให้ดูในร่องอีกทีนะ ใช้แปรงอ่ะมันไม่ออกนะ แต่พอใช้ตัวฟองน้ำอ่ะ เฮ้ยมันนะดูดีมันขาวเลยอ่ะ ขาวทันทีอ่ะ ดูนะ เดี๋ยวนี้ลองกับตัวเอง ทึ่งมาก ทึ่งมาก ทุกคนต้องมีอ่ะ เป็นแม่บ้านต้องมี แล้วมันสามารถล้างใช้ซ้ำได้อีกนะ นี่ งานหลังบ้านเราวันนี้ง่ายๆ เบาแรงมาก ไม่ต้องใช้แปรงแล้วนะ ใช้ฟองน้ำอันเดียวเอาอยู่เลย ปึ๊บ แบบทึ่งมากตรงร่องนี่ เห็นไหม ใช้แปรงเอาไม่ออกนะคะ ใช้แปรงเอาไม่ออกนะคะ ใช้แค่เนี้ยออกแล้ว สุดยอด นี่มันแล้วก็สามารถล้างใช้ซ้ำได้อีกนะ นี่เห็นไหม กลับมาขาวอีกแล้วเหมือนเดิม ใช้ต่อได้